โอ้โห เข้าม้ากินครับคุณผู้ชม เอ่อ เกมนี้เรามาทำ challenge อะไรกันสักอย่างดีไหมคุณผู้ชม ผมจะสมมุติให้ตัวเองเอาเรือตัดม้าแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเว็บไซต์ playok อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาดูนะครับว่าตามคำล่ำลือของนักหมากรุกออนไลน์หลายๆท่านนะครับ ที่เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยม้าโยงขวามันฮิตฮอตเหลือเกินนะครับ เดินไปไหนก็เจอแต่ม้าโยงขวากระดานไหนก็มีแต่ม้าโยงขวา วันนี้มันจะจริงหรือเปล่านะครับ สีดำนี่ก็ทำท่าให้ความร่วมมือนะครับ มาเป็นม้าโยงขวาเลยฮะ จัดไปครับผม นี่ เอ้า ทำไมกินออกนอกแบบนั้นล่ะครับ มันไม่ดีนะครับ จะมาตีทลายเบี้ยอะไรงงๆ <laughs> ผมงงแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้จริงๆ ผมไม่เข้าใจนะครับ แต้มนี้ต้องเดินโคนไปหรือเปล่า กินแต่ก็เหมือนกันนะครับ ผมว่าตรงนี้ได้ช่องทางเม็ดในการเล่นละ ก็เอาแค่นี้แหละง่ายๆ สบายๆ สไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ เอาเม็ดไปยึดให้ได้นะครับ ถ้าเอาเม็ดไปยึดตรงตำแหน่งนี้ได้เนี่ยเราก็จะสบายนะครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามได้ยินผมนะ พูดอะไรนี่เขาได้ยินหมดเลยนะครับ งั้นเวลาเอาโคนไปยึดก็ได้ เดี๋ยวเขาก็อึดอัดทิ่มเบี้ยตัวนี้มา มาตีกันเละเทะกันเองนะครับ เดี๋ยวดูคุณผู้ชม มีแววสูง โคนเนี่ยเดินเป็นอะไรดี โคนผูกเม็ดดีกว่าไหม เป็นม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาซ้อนเรือด้วย มากินเบี้ยฟรีนะครับ อ่ะ ขึ้นขุนวังในไปเลย อืม ผมกำลังลังเลว่าจะทิ่มปีกอินทรีไปเลยหรือจะทิ่มก้ามปูดี อ่ะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้กินเบี้ยฟรีนะครับ จัดไปครับ กินฟรีชอบอยู่แล้ว ถ้าจ่ายตังค์นี่ไม่ชอบนะ แต่ถ้ากินฟรีชอบเลย
เก่งมาก
ทิ่มก้ามปู เอ้า ไม่เปิดโอกาสให้ผมได้ทิ่มเทิมเลยเลย กินเขาเม็ดกิน ถ้าเรากินตรงนี้เข้าม้ากินนะครับ ซึ่งถ้าเข้าม้ากินใช่ไหมเราก็แค่ผูกเบี้ยเราได้แท่นหมากแล้วโอเค ผมโอเคอยู่แล้ว ยังไงก็ได้นะครับ กินก็ไปเลยครับ จริงต้องกินตัวนี้ก่อนปะวะ อ่ะ ไม่เป็นไรเหมือนกันเหมือนกัน กินตรงนี้ก็กินม้าไม่ได้ไม่ได้ อย่าห้าวนะครับ เป็นการเปิดหน้าหมากสู้กันนะครับ อืม เขาน่าจะกินเบี้ยตัวนี้ ซึ่งผมก็เอาม้ากินแล้วเขาเอาเม็ดกินใช่ไหม อืม เดินอะไรงงๆไปแล้ว กินไปตัวนี้แล้วกันนะครับ ดูว่าเขาจะอะไรกินคุณผู้ชม เขาจะม้าหรือเขาจะเบี้ยกินนะครับ โอ้โห เข้าม้ากินครับคุณผู้ชม เอ่อ เกมนี้เรามาทำ challenge อะไรกันสักอย่างดีไหมคุณผู้ชม ผมจะสมมุติให้ตัวเองเอาเรือตัดม้าแล้วกันนะครับ นี่ตัดม้าไปเลย ให้มันลุ้นๆกันหน่อยครับผม หัวนะครับ ไปดูกันครับว่าเราจะสามารถต้านทานสีดำได้อยู่ไหมฮะ เป็นการแบบ challenge กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต้มนี้ตบเรือออกไปเลยฮะ ก็เชอะเรียบร้อยครับ เอาเรือมายึดทางไว้ครับ เดี๋ยวมาบุกต่อในอนาคตนะครับ จริงผมว่าเขาน่าจะ side click โคนมาเลยนะ เออ มันดูเป็นแต้มที่ genius มากที่สุดละ ผมแกล้งลืมเลยนะ แกล้งลืมเบี้ยฟรี แกล้งลืมเบี้ยฟรีสักหนึ่งตัว อืม แต่ผมจะเดินอะไรเพื่อแกล้งลืมเบี้ยฟรีดิ
A few moments later.
มันนานเกินไปแล้วฝั่งตรงข้ามน่าจะเห็นแล้ว <laughs> ว่ามีลูกคาดกินเรือนะครับ หรือเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้อ่ะถอยม้านะครับ อย่างที่บอกแกล้งลืมเบี้ยฟรีไป ให้กินเบี้ยฟรีไปเลย จริงเราต้องเดินไวกว่านี้นะ เพื่อความเนียน อ่ะมันไม่เนียนแล้วเนี่ย โอ้โถเอ้ยนึกว่าจะเนียน ที่แท้ก็ไม่เนียนแล้ว อ่ะไล่ม้าไปเลยครับผม ยังทิ้งเบี้ยฟรีให้กินนะคุณผู้ชม ตราบใดที่ผมยังเห็นตา เอาเรือลุกคาดกินเรือได้ แต่มันจำเป็นต้องถอยม้าจริงๆมันไม่ได้วะ ไม่ได้โคนฟรี งั้นต้องจับตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน จับโคนไปก่อนแล้วกัน เดินเริ่มออกจะเป็นม้าโยงมั่วไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ม้าโยงขวา แต่ความได้เปรียบเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังได้เปรียบอยู่ อยากเอาม้าจับตรงนี้นะครับ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ โดนเบี้ยฟรีเสร็จแล้วมันไปแบบไล่โคนไล่อะไรไม่ได้ ซึ่งเรากินโคนฟรีเขาไม่ได้อะผมก็เลยไม่เดินดีกว่า ม้ายกมาที่นี่เขาจะเดินโคลนตรงๆ เอาโคนไปรับแล้วกันครับผม การเขาต่อโคนตรงๆนะ ถ้าเขาต่อซ้ายอะไรตรงนี้เนี่ยเราก็กินไปเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ ถอยครับผม จับโคนตัวนี้นะฮะ นี่ถอยม้าครับ เอาเรือจับม้าไปก่อนครับผม เผื่อๆนะครับ มีตัดม้าอีกสักตัวนะครับ เล่นเพื่อความลุ้นๆและเล่าใจ ไล่โคนไหม สวยไหมคุณผู้ชม อ่ะ ถามความเห็นคุณผู้ชมไปก่อน สวยไหม คิดว่าสวยนะ เม็ดไล่โคน แต่โคนตัวนี้ไม่ได้ใช้ ต้องเคลมเบี้ยคว่ำตรงนี้ก่อนนะครับ หาวิธีเคลมเนียนๆก่อน แต่จังหวะนี้คงต้องเอาโคนเอาอะไรไปเล่นก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่นะ เดี๋ยวก็จะแทงเม็ดไล่โคนตรงนี้นะครับ งั้นผมเอาม้าไปบังไว้แล้วกันนะ คือถ้าเขากินมาเรือเขาเข้ามาไม่ได้อยู่ดีครับ เขาเดินเรือเข้ามาแล้วก็เดินขุนตบเข้าไป จบ นี่กินครับผม เขาเรือเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เดินขุนเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเดินเรียบๆ กันม้าเขาด้วยนะครับ โคตรสวยเลยฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะแทงเม็ดเข้าไปนะครับ ตามสเต็ปและเจ็บแบบมีสไตล์ ถ้าแพ้อยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่เดินสวยดี หรือเดินม้ามาจับตรงนี้ดี สวยนะ ผมว่า สวยมากนะครับ เดินม้าจับโคนไปเลย แรงๆหน่อยนะครับ ม้าตัวนี้ต้องป่วนให้สุด แล้วไปหยุดที่ ตรงไหนสักที่หนึ่งในกระดาน <laughs> จะไหวไหมเนี่ยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ เขาต้องใช้ม้ากลับไปผูกมั่งไม่งั้นก็ถอยโคน ถอยโคนก็โดนเบี้ยฟรีแหละ เห็นไหมมันวุ่นวายนะครับ ม้าตัวนี้มันป่วนบอกแล้ว นี่แหละ อันนี้ผมว่า work ละ แจม เดินไปทางด้านโคนลงมานะครับ แล้วเอาโคนมาเล่นดีกว่านะ โคนตัวนี้มันยืนงงๆอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ใช้ไง ตอนนี้กำลังหมากมันสู้กันเต็มที่อ่ะ แต่โคนมันยืนทำอะไรไม่รู้อ่ะ ได้ได้ได้ มา จัดมาครับ ขอสักที โดนเรือลุกเข้าไปปั้งหนึ่ง แล้วก็ขยับขุนขึ้นตรงๆ เออไม่ได้ตรงๆดิ ขยับขุนขึ้นเฉียงๆนะครับ เดินม้าจับเรือซะด้วย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมยังไงก็ได้นะ กินลุกยังไงคือเราก็ได้โคนตรงนี้อยู่ดีครับ สวยๆ ฝั่งตรงข้ามเขาจะเดินอะไรมาสวยขนาดไหน มันมันก็ไม่ใช่คุณผู้ชม โดนลุกตรงนี้ใช่ไหมเราเดินขุนต้องตรงๆนะ ไม่ได้ ต้องเดินตรงนี้ เขาเรือยืดมาโอเค นี่ครับ ต้องเดินอย่างนี้ฮะ ติดเรือครับ เรือตัวนี้เป็นปัญหาทันทีครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้ม้าเนี่ยมากินคล้องตรงนี้ครับ โคตรแรงแรงกว่าเยอะ คุณคิดว่าเราจะรอดจากบ่วงนี้ไปได้ไหมเนี่ย เรือก็น้อยกว่าเขา แต่ม้ามีเยอะกว่าเขานะครับ โอ้โห เฮ้ย มันไม่ได้นะครับ
กับดัก นี่มันกับดักนี่ มันน่าสงสัยไม่ใช่เหรอ เป็นแผนของมันชัดๆเป็นแผนของมันนะ
โอ้โห จะไม่ โอ้ จะไม่เอาเสมอนะครับ จะเอาลุกจนเลย โหดเกิน โอ้โห ถอยปิด ปิดรัวๆ ต้องสู้แบบกำบังตัวไว้ก่อนนะครับ แต้มนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม เนี่ยกินไปเลย ล่อให้เอาเรือรุกกินโคนนะครับ แล้วอันนี้จากนั้นเราก็เอาเรือรุกจนนะครับ สวย อะไรก็สวยหมดจังหวะนี้ บอกเลยว่าเด็ด นี่ครับ เดินขุนล่อไปให้กินโคนฟรีไปเลยครับ อยากได้อะไรเอาไปก็ เอาไปเลย แล้วจากนั้นก็ปิดจ็อบรุกจนสวยๆนะครับ นี่ มาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย รุกจนแบบเก๋ๆไป เอาอะไรดี เอาม้ารุกจนดีไหม หรือว่าเอาเรือรุกจนดี ม้ารุกจนแล้วกันนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และบ๊ายบายครับทุกคน